ขึ้นเรื่องพี่ โอเครอแป๊บหนึ่งนะครับผม แก้ตัวนะพี่นะเมื่อกี้กระตุกไปนิดนึงนะครับกระตุกไปนิดนึง โอเคนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับลูกค้าใครเข้ามาแล้วช่วยผมกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย จะพามาชมเป็นวีโก้แชมป์ กับ Toyota Innova ที่สวยมากแล้วน่าใช้นะครับแล้วน่าใช้มากๆตอนนี้เดี๋ยวแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ นะแป๊บหนึ่ง กี่คนแล้วพี่ตอนนี้ โอเคแปดคนแล้วนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้เน็ตกระตุกเนาะพี่เนาะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยจริงๆ จะพามาชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ รอบแก้ตัว เดี๋ยวมีโปรโมชั่นให้ด้วยอ่าสำหรับใครที่สนใจหรือชอบ ตัวนี้เป็น Toyota Vigo Champ นะครับ Vigo Champ ปี สองพันสิบสอง เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ รถสวยมาก เป็นตัว Double Cab ตัว E Prerunner นะครับ กี่คนแล้วพี่ตอนนี้มา เรามาดูรถกันเลยดีกว่า มาพร้อมกับไฟหน้าไฟตัดหมอกครบคันนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมเรียบร้อยแล้ว น่าใช้ฝุดๆสีขาว สวยๆทุกคันเลย จัดสักคันหนึ่งไหมครับพี่ สักคันหนึ่งไหม ออกง่ายมาก ขอเพียงแค่ลูกค้า ไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับ มีปลอดผ่อนหรือไม่มีก็สามารถซื้อได้ พี่ดูล้อแม็กครับ ล้อแม็กออฟโรดขอบ สิบหก นะครับ แม็กหนาๆ ยางหนาๆเหมือนกัน โอ้โห น่าใช้ฝุดๆ นะครับ น่าใช้งานฝุดๆ ใครที่สนใจหรือชอบ ตัวนี้เป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo แล้ว เครื่อง สองพันห้าร้อย ประหยัดน้ำมัน ความแรงไม่ต้องพูดถึงเลยพี่แรงมากๆ ไฟเลี้ยวตรงกระจกครบหมด เป็นรถที่หลายๆท่านต้องการนะครับ ผมขอแนะนำว่า Vigo Champ ยังคงน่าใช้ แล้วราคานะครับ ไม่ได้สูงมากจับต้องได้ ส่งค่างวดเบาๆ อย่างเช่นคันนี้ถ้าลูกค้ามีปลอดผ่อนดีผ่อนตรง ไม่เคยล่าช้า พี่ฟรีดาวออกรถ ไม่ต้องใช้เงินดาว ประกันชั้นหนึ่งผมฟรีให้ รถปี สิบสอง นะครับ ประกันชั้นหนึ่งทำให้เลยครับ จัดโอนป้ายทุกอย่างเป็นระยองให้ฟรีหมด พี่ส่งค่างวดอยู่ประมาณ เก้าพัน นะครับ คันนี้ส่งค่างวดอยู่ เก้าพัน บาท หก ปี ใครสนใจอยากได้วีโก้แชมป์ ลองมาดูครับ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน มีกล้องถอยเซ็นเซอร์สองจุดสวยนะพี่สวยนะ สวยไหมพี่ชอบไหมครับคันนี้ สวยมากๆนี่ครับมาดูตะเข็บกันหน่อย ฝาเดิมหมดรับประกันตัวถังไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำนะครับ พี่ได้รถเครื่อง สองพันห้าร้อย ได้สี่ประตู ส่งเบาขนาดนี้ฟรีดาวด้วย พี่อย่าปฏิเสธไวแล้วครับ ราคานี้บอกเลยนะครับเบามากๆพี่ดูครับดูตะเข็บ นะครับเดิมหมด นะพี่นะเดิมหมดใครสนใจวีโก้แชมป์สี่ประตูผมมีแนะนำคันนี้ แต่งเต็มเรียบร้อยพร้อมใช้งาน สภาพนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ใหม่กว่านี้คือป้ายแดงนะพี่นะใหม่กว่านี้คือป้ายแดงอ่า ถ้าพี่มีคำถามสอบถามเราได้เลย พี่ดูความใหม่อ่ะอ่าพี่ดูความใหม่อ่ะ อ่ะพี่มาดูช่วงล่างหน่อย พี่ดูช่วงล่างนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้ใหม่หมดเลยนะครับยางอะไหล่ยังไม่เคยถอดใช้งานเลยช่วงล่างเซ็ตมาใหม่เปลี่ยนโช้คให้สี่ต้นหนึบๆนะครับหนึบๆกันไปเลย ใครอยากได้สงวนราคาเบาๆราคาไม่แพง ย่อมเยามากๆแล้วน่าใช้งาน ป้ายแดงคันนี้ราคาแปดแสนกว่า พี่ป้ายแดงแปดแสนกว่า แต่วันนี้นะครับเรามาขายในราคาที่ย่อมเยา จับต้องได้แล้วไม่แพงด้วยอ่ะ นะพี่นันเราไม่แพงด้วยอ่ะเดี๋ยวดูรอบคันกันอีกนิดนึง นะครับไม่แพงด้วยคิ้วกันทรงกันศาสตร์ครบหมด นะครับครอบกระจงกระจกมือจับโครเมียม สวยงาม นะพี่นะสวยงาม เนี่ยไม่ดูข้างหน้าสิครับสีเดิมบางหมด จมูกแบบนี้ให้เท่ๆอ่าเท่ๆราคาย่อมเยา ลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหาเฮ้ยเราไม่ต้องการรถที่ ปีใหม่มากแต่ต้องการรถสวยนะครับคันนี้ตอบโจทย์ พี่สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้ เอกสารในการซื้อรถนะครับถ้ามีปลอดผ่อน ขอบัตรประชาชนใบเดียว นะพี่นะมีปลอดผ่อนบัตรประชาชนใบเดียว แต่ถ้าไม่มีทำยังไง ไม่มีประวัติขอเอกสารสี่อย่างทะเบียนบ้านบัตรประชาชน สลิปเงินเดือนบุ๊กแบงก์ย้อนหลังหกเดือนนะครับขอแค่สี่อย่าง ออกได้เหมือนกัน นะครับออกได้เหมือนกัน อ่ะตากล้องขึ้นทางนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวแนะนำภายในหน่อย ภายในเริ่มจากขอบประตูนะครับ มาพร้อมกับหนังสีดำๆแบบนี้สวยๆนะครับ มีลำโพงมีเบสให้โอ้โหสวยงามนะครับ ตัวนี้ พรมเข้ารูปเบาะหนัง มีจอเครื่องเสียงครบหมด ลูกค้าดูครับช่องเก็บของนี่ให้ดูช่องเก็บของก่อนอ่ะ นี่ครับ สภาพหนึ่งในร้อยพี่เชื่อผมสภาพนี้นะ บุ๊กเซอร์วง service ครบหมดนะครับคู่มือการใช้งาน ตรงนี้มีที่วางแก้วอัตรากล้องดึงให้หน่อยนะครับ ที่วางกงวางแก้วครบคันนะครับใหม่กริปไม่มีโทรม ตรงนี้ก็สามารถวางของได้เล็กน้อยเนี่ยฮะเห็นไหมฮะลูกค้า นี่ฮะ เก็บของได้นะครับ ตัวนี้มีจอเราสามารถทัชสกรีนได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะครับเราแถมกล้องหน้ารถไปให้เลยตัวนี้มีกล้องถอยในตัวบันทึกหน้าหลังนะครับพี่ สวยงามอ่ะสวยจริงๆนี่ฮะลูกค้าสวยจริงๆนะ รีวิวทีละอย่างนะครับ มีเครื่องเสียงนะฮะพี่นะมีเครื่องเสียงนะ โอ้โหเดี๋ยวนะกล้องกล้องสะบัดชึบชึบ โอเค นี่ครับไล่ฝ้านะครับนี่เปิดเครื่องเสียงทึบทึบ ใช้งานได้หมด ตัวนี้ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี เสียบได้นะครับ แล้วก็เลขไมล์คันนี้นะครับวิ่งมาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลนะพี่นะ เลขไมล์แท้นะครับใช้งานน้อยแล้วรถสวยอะ่ะ แล้วรถสวยมาก นี่ฮะ ช่องวางแก้วนงแก้วน้ำใหม่กริปนะพี่นะใหม่กริป พับไฟฟ้าทั้งหมดแล้วการขโมยมีให้ไฟตัดหมอกเปิดตรงนี้ แอร์แบ็กสองลูกสวยงามใครสนใจคันนี้สงวนราคาเบาๆพี่ส่งค่างวดอยู่ เก้าพัน นะครับ ได้วีโก้ตัว E ไปใช้สวยๆแบบนี้ เกียร์ธรรมดาห้าสปีดแจ่มๆไปดูฮะโอ้โหแจ่มๆยังไม่พอไปดูข้างบน มีช่องเก็บแว่นตาให้ มีกระจงกระจกนะครับสวยงาม พี่เอ้ยใครชอบคันนี้ราคาเบามาก พี่มีเครดิตหรือไม่มีพี่ฟรีดาวออกรถได้นะครับ การันตีมาที่บุญชัยยะ จองจัดจบที่เดียวจบพี่ไม่ต้องไปหลายที่นะครับไม่ต้องไปหลายที่มาที่บุญชัยยะที่เดียวจบแน่นอนไปดูข้างหลังหน่อยไหมครับ นะฮะไปดูข้างหลังหน่อยไหม ด้านหลังนะครับก็กว้างขวาง เบาะนุ่ม สบายดูข้างล่างครับมีปี่มีเครื่องเสียงให้นะครับ มีที่วางแก้วให้สองตำแหน่งพรมเข้ารูปสวยงาม ใครอยากได้วีโก้แชมป์โอ้โห ตอบโจทย์เบาะนิ่มๆนะครับเบาะนิ่มๆ ตรงข้างหลังนี้มันจะเป็นตู้เครื่องเสียงนะพี่นะตู้เครื่องเสียงที่มันจะเป็นเหลี่ยมๆหน่อยนะครับอยู่ตรงข้างหลังนี้แบบเต็มเลยอ่ะเออแบบเต็มเลยอ่ะแล้วเพราะมากเครื่องเสียงแบบดังสุดยอดนะครับ จะต้องเชื่อมต่อบลูทูธหรือเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับใช้งานได้เลยแล้วพี่ดูหลังคา รถปีสองคันนี้แปดปีแล้ว หลังคาไม่มีเปื้อนไม่มีโทรมรอยนิ้วมือไม่มีนะครับเจ้าของใช้รักษามากๆมีไล่ฝ้าให้ฟิล์มใช้งานได้ปกติสวยงามนะครับสวยงามมากๆไปดูห้องเครื่องกันหน่อยไหมครับนะพี่นะไปดูห้องเครื่องกันหน่อย ว่าจะสวยแบบที่ผมพูดไหม ไปดูห้องเครื่องกันเลย โอ้โห สวยจริงๆนะฮะสวยจริงๆ ชึบ นี่ครับฟลิปอ่าดูครับ สิ่งแรกนะฮะไปดูฮับเพจมอกทุกอย่างครบหมด นะครับครบหมดรถสวยกริปหัวน็อตเดิมไม่เคยขยับ รับประกันไม่มีชนหนักที่ความตัดต่อจมน้ำนะครับ รถสวยเกรด เอ แน่นอนใครสนใจหรืออยากได้วีโก้แชมป์ คันนี้เป็นคันหนึ่งที่สวยมากๆหนึ่งในร้อยนะพี่นะหนึ่งในร้อย ตาโตโยตงโตโยต้าครบหมดนะครับพี่ดูอะนะฮะเดิมหมด เดิมสนิท ดูคานนะฮะดูคาน สวยไหมพี่สวยไหมรถเดิมหมดเห็นไหมครับเดิมหมด ไฟหน้า ไฟหน้าแท้นะฮะนี่ครับ คานทุกอย่างคือเดิมหมดแล้วเครื่องนิ่งมากฟิตสุดๆรถปีสิบสองเครื่องฟิตมาก วิ่งแสนเก้าเจ้าของนะครับ service ตลอดพี่หมื่นโลปุ๊บ service service เดี๋ยวผมติดเครื่องให้ชมนะครับ ติดแบ็คลิสต์ออกได้ไหมแบ็คลิสต์ออกไม่ได้นะครับแบ็คลิสต์เป็นคนค้ำหรือกู้ร่วมได้แต่เป็นคนซื้อหลักไม่ได้ ถ้าพี่ต้องการที่จะซื้อรถ พี่หาคนซื้อแทนนะครับ ให้แฟนก็ได้ให้ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ หรือพ่อแม่พี่น้องเราออกได้หมดนะครับออกได้หมดครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ชมคันนี้ นะครับ เครื่องฟิตฟิตพี่มาดูเครื่องกัน ตอนนี้เราติดเครื่องยนต์เรียบร้อยนะครับเครื่องเดินนิ่งเปิดแอร์อยู่ โอ้โห นิ่มๆพี่ได้ยินเสียงไหมอ่ะ นี่ฮะ เดี๋ยวให้ตากล้องพาชมเครื่องนะครับ นิ่งๆเลยนะพี่นะนิ่งๆเลยนะใครสนใจวีโก้แชมป์คันนี้ตอบโจทย์การใช้งานทุกขั้นตอน ใช้งานแบบไหนก็ได้พี่เอาไปลุย จะเอาไปท่องเที่ยวเดินทางต่างจังหวัด รับประกันนะครับ โอ้โหใช้งานดี ตอนนี้ผมติดเครื่องนะนี่ฮะ เห็นไหมครับไม่มีไอออกมานะพี่นะเครื่องฟิตไม่มีหลวมนะครับ ใครอยากได้วีโก้แชมป์คันนี้ราคาเบาๆราคาสี่แสนนิดหน่อยเท่านั้นครับใครชอบลองมาดูรถก่อนนะครับลองมาดูรถก่อนได้เลย เบาะหนังเครื่องเสียง ล้อแม็ก โอ้โห เต็มอ่ะคันนี้จัดเต็มอ่ะบอกเลย ใครอยากได้นะครับเดี๋ยวผมพาไป test ด้วยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เราไปดูอินโนวาอีกคันหนึ่งก่อนครับ นะฮะเราไปดูอินโนวาอีกคันหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวผมพามาทดลองขับคันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพามาทดลองขับคันนี้ด้วย มาดู Innova กันหน่อยครับ ตัวนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่น่าใช้งานมากๆนะครับ น่าใช้งานมากๆ ใครอยากได้ Innova พี่เอ้ย ตัวนี้ปีสิบหก ปีสิบหกนะครับ ปีสุดท้ายแล้ว ก่อนจะเปลี่ยนโฉม เราจะเห็น Innova ตัวนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ตั้งแต่ปี สิบเอ็ด เนาะเขาก็จะเปิดขายมาอยู่ ห้า ปีด้วยกันนะครับ ห้า ปีด้วยกันสำหรับ Innova คันนี้ปี สิบหก เป็นปีสุดท้ายแล้ว ก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็น Minor Change นะครับ ใครอยากได้เป็นรถที่ใช้งานดี ช่วงล่างนิ่มนวล ล้อแม็กนะครับ เปลี่ยนยางใหม่ให้แล้ว สี่ เส้น โอ้โห พี่เอ๋ย สวยจริงๆ Innova ส่งค่างวด แปดพัน กว่าบาทนะครับ คันนี้ส่งค่างวด แปดพัน กว่าบาท ราคาย่อมเยานะพี่นะ ราคาย่อมเยามากๆ แล้วน่าใช้ พี่ดูก่อน ถ้าพี่กำลังจะซื้อ Avanza อยากให้พี่มาลองดูคันนี้ ตัวถังเขาใหญ่กว่า Avanza ค่อนข้างเยอะนะครับ หรือเช่น Mobilio ก็ขนาดเล็กกว่าคันนี้นะครับ เล็กกว่าคันนี้ ด้านหลังพี่ดูครับ เซ็นเซอร์ สี่ จุด ไฟท้ายมาแบบใหญ่โตมโหฬารนะครับ ใหญ่โตมโหฬาร แล้วเบาะของเขาเป็นสามแถวแล้ว แอร์ก็เป็นสามแถวเหมือนกันนะครับ แอร์ก็เป็นสามแถวเหมือนกัน เบาะหลังถ้าพี่ไม่อยากใช้งาน พี่สามารถพับขึ้นได้อย่างด้านขวาตรงนี้ วางของได้ยาวๆไปเลยนะครับ มีที่วางแก้วน้ำให้ข้างๆ โอ้โห สวยนะ น่าใช้อ่ะ นะพี่นะ น่าใช้มากๆ ใครอยากได้อ่ะ ตอบโจทย์การใช้งานมากๆนะครับ ตรงนี้เราก็พับได้นะครับ เราพับชึบ ขึ้นได้สบายนะครับ ขึ้นได้สบาย นี่ครับ ขึ้นได้เลยนะพี่นะ ขึ้นได้เลย โอ้โห นั่งสบายนะครับ เบาะหลังตรงนี้เราก็ปรับเอนได้นะฮะ อันนี้สุดแล้วเนาะ นี่ปรับเอนได้ หรือถ้าพี่ไม่ชอบเนี่ยครับ พี่ก็พับขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับ พับขึ้นไปแบบนี้เลย สวย อ่ะ เดี๋ยวให้ตากล้องรีวิวรอบคันนะครับ ผมนั่งตรงนี้สบายมากลูกค้า นะฮะ <laughs> บอกเลยนะครับว่านั่งสบายมากๆ ใครชอบราคาก็ไม่แพง พี่ได้รถตัวถังที่ใหญ่ เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ตัว G นะครับ ตัวนี้เครื่อง สองพัน ตัว G ปี สิบหก ผมท้าให้พี่เช็คราคาก่อน ผมขายถูกมากคันนี้ พี่ลองดูในวันทูคาก็ได้นะครับ ปี สองพันสิบหก ผมเชื่อนะครับว่ามีเกือบ ห้าแสน อ่า หรือมี ห้าแสน ด้วย ห้าแสน เศษๆด้วยนะครับ แต่คันนี้ผมขาย สี่แสน กลาง แล้วสภาพสวยไม่มีโทรมนะครับ ลายมงลายไม้ครบหมด สวยจริง โดยทั่วไปถ้าเป็นสีครีมจะต้องมีโทรมหน่อย แต่คันนี้เจ้าของรักษามากไม่มีโทรมนะครับ เลขไมล์วิ่งมา หนึ่งแสนห้าร้อย กิโลเท่านั้นพี่ เลขไมล์วิ่งน้อยมาก นะครับ วิ่งน้อยมากๆ เนี่ยครับข้างหลัง พี่ดูตอนสองกันหน่อยไหมครับ นะครับ ตอนสอง อ่ะ เดี๋ยวให้ดูดูข้างหน้าก็ได้ครับ อ่ะ ดูข้างหน้าก่อนก็ได้ ข้างหน้านะครับ ก็กว้างมากๆนะครับ แอร์สี่ช่อง แล้วก็ แอร์แบ็กคู่นะพี่นะ เป็นแอร์แบ็กคู่ ตัวแอร์ก็เป็นดิจิตอลเรียบร้อย มีจอทัชสกรีนให้ มีช่องเก็บของเนี่ยครับ อ่ะ ตากล้องรีวิวให้หน่อยนะฮะ นะครับ มีช่องเก็บของเยอะแยะนะพี่นะ เยอะแยะเลยเนี่ยครับ เก็บของได้เยอะมาก จุของได้เยอะสุดๆ ใครที่เป็นสายรักครอบครัว ชอบไปไหนที่แบบว่าเป็นเป็นทีมนะพี่นะ เป็นครอบครัว คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ถ้าพี่ไปซื้อเป็นรุ่นอื่น เช่น Fortuner Innova อ่า Fortuner นะครับ หรือว่า Mu X อย่างเงี้ย พี่ต้องส่งแพงกว่าคันนี้อย่างน้อยต้องมี สี่ห้าพัน แน่นอนนะครับ ต้องมี สี่ห้าพัน นี่อะรีวิวให้ครบเลยนะครับ เนี่ยพี่ดูทุกซอกอะว่าสวยขนาดไหนอะพี่ดูอะนะครับ คือรถสวยอะนะครับ คือรถสวย ปกติรถครอบครัวนะครับ ถ้าเกิดผ่านการใช้งานมาแล้วต้องมีโซบ้าง อย่างเช่นคันนี้ที่ผมบอกไปว่าไม่เคยโทรมเลย ตั้งแต่แผงประตูมายันเบาะยันหลังคาคือใหม่ทุกจุดนะครับ คือใหม่ทุกจุด ถ้าพี่มองหาคือตอบโจทย์แล้วอะนะครับ ถ้าพี่มองหาคือตอบโจทย์แล้วอะสวยแบบนี้นะฮะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะพี่นะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว ด้านหลังก็มีที่พิงแขนให้นะครับ แล้วก็เบาะของเขาเลื่อนได้นะครับ เบาะเขาเลื่อนได้ด้วยนะพี่นะ นี่ส่วนด้านคนขับเมื่อกี้ยังรีวิวไม่หมดนะครับ เดี๋ยวมารีวิวต่อ พี่อยากดูรุ่นไหนพี่สอบถามผมได้ แต่ว่าในวันนี้ผมอยากแนะนำสองรุ่นนี้นะครับ พี่ดูอะลายไม้อะสวยๆอะเซ็นทรัลล็อกนะครับ อันนี้ล็อกกระจก คนขับปรับไฟฟ้านี่ครับลูกค้านี่ฮะปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวกระจกตรงนี้เราสามารถปรับไฟฟ้าได้แต่ว่าพับมือนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้นี่ครับตัวนี้ เป็นปรับไฟหน้าสูงต่ำนะครับนี่ครับเราปรับได้ไฟหน้าสูงต่ำปรับได้เลย ตัวนี้เป็นการขโมยนะครับการขโมย ส่วนตัวนี้ลูกค้าสงสัยว่าเฮ้ยมันคืออะไร ตัวนี้นะพี่นะนี่ฮะอ่ะมาผมรีวิวให้นะฮะนะครับ ตัวนี้นะมันจะเป็นตัวปรับแสงหน้าจอนะครับนี่ครับพี่เห็นไหมนี่ครับระดับแสงได้นะครับออปชันเขาเยอะเลขไมล์วิ่งหนึ่งแสนห้าห้าร้อยกิโลนะครับ สวยอะนะพี่นะสวยอะนี่ฮะจอ โอ้โห ใช้งานได้ แอร์ sync auto ไปเลยพี่ นี่ครับ auto ไปเลย นะครับ สวยงามสุดๆ ไปดูห้องเครื่องกันหน่อยไหมครับอ่ะเดี๋ยวได้อีกนิดนึงนะครับ ยังไม่หมด ตรงนี้นะครับ มีที่จุดบุหรี่ให้พี่ซื้อเป็นตัวแปลงก็ได้นะครับ มาชาร์จมือถือได้เหมือนกัน ส่วนตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ถอยนะครับ พี่เปิดไว้เนาะ เซ็นเซอร์ถอย สวยงามจริง ไปดูห้องเครื่องกันหน่อยครับ นะครับอ่ะอ่ะผมต้องไปก่อนใช่ไหมโอเค นะฮะ ชิปอ่ะยังไม่ได้เปิดนะฮะยังไม่ได้เปิด นะครับ พี่เอ๋ยใครชอบอ่ะคันนี้ตอบโจทย์พี่ลองมาดูรถก่อน นะฮะ ตัวปีสองพันสิบเอ็ดก็ สามแสนกว่าแล้วนะพี่ ปีสองพันสิบเอ็ดก็ สามแสนกว่าแล้วแต่คันนี้ปีสองพันสิบหกใหม่กว่าห้าปี นะครับใหม่กว่าห้าปี ราคาห่างกันแค่นิดหน่อยเท่านั้น น่าใช้งานสุดๆนะครับฝากระโปรงเดิม รถเดิมหมดเครื่อง สองพัน เป็นเครื่องเบนซินน่าใช้งานนะครับ ใครชอบอยากให้พี่ลองมาดูก่อน พี่อยากดู Civic ลูกค้าชอบ Civic ตัวไหนนะครับ Civic ตัวไหนดีกว่าผมจะได้ขับไม่ถูกครับ ตัวไหนดีกว่าอ่าตัวไหนดีกว่า ลูกค้าอยากดู Civic ตัวไหนเดี๋ยวผมดูให้เลยตอนนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ผมดูให้เลยไม่ยากไม่ยาก ถ้าพี่ชอบ Civic นะครับ พี่ทัก inbox มาได้เลยอยากดูรุ่นไหนตอนนี้ผมมี Civic นะครับ เอฟ บี เอฟ บี เอฟ ซี นะครับ เอฟ บี เอฟ ซี นะครับแป๊บหนึ่งดูให้ ผมมีเยอะอะลูกค้ามีเยอะมาก พี่อยากดูตัวไหนดีกว่า เอฟ บี ไหมถ้า เอฟ บี ผมมีสีดำ นะครับ เอฟ บี ผมมีสีดำนะพี่ชอบไหม นะครับพี่ชอบไหมถ้าพี่ชอบติดตามไว้เดี๋ยวตอนบ่ายผมไลฟ์ให้ชมโอเคไหมครับ ตอนบ่ายเดี๋ยวผมไลฟ์ให้ชม Civic นะฮะ Civic นะ เดี๋ยวไลฟ์ให้ชมตอนบ่ายโอเคไหมครับลูกค้าโอเคไหม นะครับผม สำหรับวันนี้ผมอยากแนะนำสองคันนี้นะใครชอบนะครับ เอฟ บี กับ เอฟ ซี ผมขอคันเดียวได้ไหมฮะลูกค้า เพราะว่ารถผมจอดไว้สต็อกนะครับผมต้องไปเบิกสต็อกมานะครับผมต้องไปเบิกสต็อกมานะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายมาดูเป็น เอฟ บี แล้วกันเนาะพี่น้อง เอฟ บี สีดำนะครับง่ายดีนะฮะง่ายดีครับ เนาะเดี๋ยวตอนบ่ายนะครับมาพบกันได้เลยนะครับ เอฟ บี นะครับสำหรับวันนี้ขอแนะนำสองคันนี้ Innova นะครับกับ Vigo Champ น่าใช้สุดๆนะครับน่าใช้สุดๆสำหรับวันนี้ถ้าไม่มีคำถามนะครับเดี๋ยวพบเจอกันตอนบ่ายเลยวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับพบกันตอนบ่ายครับ